สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการสส.กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลนายปิยรัฐจงเทพบอกถึงกรณีที่ศาลฎีกาพิพากษานางสาวพรรณิกาวานิชอดีตสส.อนาคตใหม่และโฆษกคณะก้าวหน้าถูกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไป และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต ระบุว่าการแถลงข่าวไม่ได้เจาะจงเฉพาะประเด็นของนางสาวพรรณิกา แต่ยังพูดถึงปัญหาของรัฐธรรมนูญ พร้อมตั้งคำถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เรียกว่าฉบับปราบโกงเป็นการปราบโกงหรือปราบใครเพราะพบว่ามีปัญหาแฝงในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นการให้อำนาจองค์กรอิสระออกมาตรฐานจริยธรรมของแต่ละองค์กรขึ้นมามีผลให้สส สวและรัฐมนตรีอยู่ภายใต้มาตรฐานจริยธรรมนี้ และเมื่อสส สวและรัฐมนตรีมีปัญหาข้อพิพาทเรื่องใดก็แล้วแต่กลับไม่ได้จบภายในองค์กรที่สังกัดแต่กลับให้อำนาจองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญมาตรา 235 วรรค 3 วรรค 4 ที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระวินิจฉัยเอาผิดต่อได้ ถือเป็นการลงโทษซ้ำซ้อน นายปิยรัตน์ยังบอกว่าปัญหาคือการใช้มาตรฐานจริยธรรมขององค์กรอิสระมาใช้กับนักการเมืองจึงต้องถามกับองค์กรอิสระ ว่าในอดีตเคยทำผิดจริยธรรมหรือไม่ก่อนมาดำรงตำแหน่งความผิดของนางสาวพรรณิกาเป็นความผิดที่เกิดขึ้นก่อนมาดำรงตำแหน่งทางการเมือง นี่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงแต่เป็นการเปิดโอกาสให้รัฐธรรมนูญกลั่นแกล้งนักการเมืองปราบนักการเมืองที่ไม่ยอมจำนนและนักการเมืองที่ไม่ยอมอยู่เป็นด้วยกฎหมายนี้ ด้านสสจังหวัดนนทบุรีพรรคก้าวไกลนายอนุสรณ์ แก้ววิเชียรบอกว่านางสาวพรรณิกาเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ก่อนตั้งคำถามว่ามาตรฐานทางจริยธรรมของสสต้องย้อนกลับไปก่อนที่จะมาเป็นสสหรือไม่พฤติกรรมในอดีตสามารถนำมาใช้ในขณะเป็นสสหรือไม่ รวมถึงการกระทำที่เกิดไปแล้วความผิดเหล่านี้ยังคงติดตัวหรือไม่พร้อมฝากไปถึงองค์กรอิสระว่าสิ่งที่วางบรรทัดฐานไว้ถูกต้องหรือไม่ นอกจากนี้คนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีโทษในมาตรา 112 หากถูกตรวจสอบจริยธรรมจะซ้อนทับกับกฎหมายอาญาหรือไม่และมีความยุติธรรมหรือไม่หากในอนาคตกฎหมายนี้ย้อนกลับมาที่ตัวท่านเอง ด้านศศินันท์ธรรมนิธินันท์สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลบอกว่าในแง่ของกฎหมายไม่ควรมีกฎหมายลงโทษย้อนหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือการตัดสิทธิทางการเมืองหากเทียบทางอาญาถือเป็นโทษประหารชีวิตถือเป็นโทษสูงสุดหากเทียบพฤติการ เมื่อถามว่านายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าออกมาแสดงความเห็นว่าพรรคก้าวไกลแสดงท่าทีล่าช้าและแล้งน้ำใจนายปิยรัตน์บอกว่าความเห็นดังกล่าวถือเป็นคุณูปการกับพรรค ในนามพรรคก้าวไกลได้มีการแถลงข่าวผ่านทางเพจ Facebook ไปแล้วแต่ในการแถลงข่าววันนี้ไม่ได้แถลงในนามพรรคไม่ได้ต้องการให้มองว่าเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลพรรคก้าวไกลก็หารือภายในไม่สามารถ action ได้ทันท่วงที เนื่องจากมีการประชุมสภาด้วย ส่วนได้มีการพูดคุยกับนางสาวพรรณิการ์หรือไม่นายปิยรัตน์บอกว่าส่วนตัวไม่ได้คุยกับนางสาวพรรณิการ์แต่คิดว่าทางพรรคน่าจะพูดคุยกันตามปกติ ส่วนแนวทางการแก้รัฐธรรมนูญหากไม่อยากให้ศาลพิจารณาเรื่องจริยธรรมนายปิยรัตน์บอกว่าตามที่นายพริษฐ์ วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อนำเสนอการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการต่อยอดนี่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เราเสนอให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงและไม่เกิดเครื่องมือทางการเมือง กฎหมายจริยธรรมควรอยู่ภายใต้สภาหรือเป็นกฎหมายรองหรือไม่การเอาผิดวินัยก็มีกฎหมายอื่นบังคับใช้อยู่แต่ละองค์กรมีกลไกอยู่ซึ่งอาจเป็นการหารือภายในองค์กรศาลไม่ควรชี้ผิดถูกเรื่องจริยธรรมเพราะเรื่องจริยธรรมไม่ใช่เรื่องเดียวกันกับข้อกฎหมายหากมองว่าการวินิจฉัยไม่เป็นธรรมควรไปร้องศาลปกครอง ส่วนมองว่าเป็นการเขียนเสือให้วัวกลัวหรือไม่นายปิยรัตน์มองว่าไม่ใช่การเขียนเสือให้วัวกลัวเพราะไม่ได้พุ่งเป้ามาที่พรรคก้าวไกลหรือคดีมาตรา 112 เท่านั้นแต่คำถามสำคัญคือกรณีทั่วไปที่ศาลเคยตัดสินโทษไปแล้วศาลฎีกาจะกลับมาเอาโทษนักการเมืองคนนั้นภายหลังได้อีกหรือไม่ ผมว่าไม่ใช่การเขียนเสือให้วัวกลัวเพราะไม่ได้พุ่งเป้าที่พรรคก้าวไกลเท่านั้นแต่นักการเมืองทุกคนต้องสำนึกว่ากฎหมายอยู่ในมือใครและจะใช้กฎหมายกับใคร
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ